เพื่อช่วยเพื่อนนะในการดูว่ามีใครตามมาไหม นะครับผู้เล่นที่ดีควรจะช่วยๆกันนะฮะนอกจากผู้นำเนี่ยเขาบิดไม่ได้ใช่ไหมล่ะ ถ้าเขาบิดซ้ายบิดขวาปุ๊บ
ผู้ตามก็จะตามด้วย
ใช่ครับวิถีมันจะเปลี่ยนนะฉะนั้นพวกเราที่อยู่ ไม่ใช่ผู้นำนะฮะสามารถ
เป็นผู้ตาม
บิด ผู้ตามใช่เขาเรียกว่าผู้ตาม
สามารถบิดมุมมองได้นะเอา
ใช่
ดูคนรอบๆได้
ใช่นั่นแหละฮะ ถือว่าช่วยๆกันนะการเล่นเป็นทีม บางทีประสิทธิภาพมันจะสูงขึ้นถ้าเราช่วยกัน นะครับก็เล็กๆน้อยๆนะฮะ สำคัญเหนือสิ่งอื่นใด อย่าอยู่ไกลกันเกินนะฮะลุงเห็นมาหลายทีมและหลายตี้แล้ว
ปกติจะอยู่ห่างกัน50 เมตรนะไม่เกิน50
ถูกต้องครับไม่ควรเกิน50 เมตรในการลงเล่นครั้งหนึ่งนะครับ ด้วยเหตุผลหลายๆประการนะฮะเรื่องการช่วยกัน
เบอร์ 3ห่าง100 กว่าเมตรเลย
ก็บางทีด้วยเหตุและผลนะฮะเราก็ไม่ว่ากันนะครับ
เพื่อนพยายามมา
เฮ้ยมีคนวิ่งพัดหลัง
โอ้โห
ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว
ไหน
ไปไหนแล้วอ่ะ
นู่นข้างหน้า
หน้าไหนหน้าไหน
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน
อยู่นอกแล้วอยู่นอกแล้ว โอ้โหล่วงแล้ว โอ้ระเบิดด้วยใครซัดระเบิดมา
โดนระเบิดดิ
ใครซัดระเบิดเลยลุงโอ้โห
ไม่ เพื่อนไม่โดนศัตรูโดน
ขอพันยาก่อนขอพันยาก่อน
เดปาระเบิดใส่ศัตรู
อ๋อ
ปาแม่นปะล่ะ
แม่นมาก
อย่างแม่น อะไรเนี่ย ต้องมาตรงนี้อายา
เดี๋ยวขอยา
นี่
อยู่ไหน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 
ยาอยู่ตรงนี้นี่อยู่ในศพเดิมนี่ มาเร็ว
เดี๋ยวครับลุงยังไม่คุ้นอ่ะนะลุงจะพยายามดูอยู่ ไหนอ่ะ
นี่
ไหน
อยู่ในศพเดิมเนี่ย
เดี๋ยว อ๋อ ในศพเขานั่นแหละ
อยู่ในศพเดิมเนี่ย
โอเครับทราบ ไม่มี
เอายาไปดีกว่า
โอเค
เมื่อกี้เพื่อนเอาไปแล้วไง
อ๋อโอเคครับโอเคขอบคุณมากครับขอบคุณมาก มียาดูดอยู่เราดูดให้เต็ม เต็มหรือยังเต็มหรือยังขาดนิดเดียว
เต็มแล้วเต็มแล้ว เต็มแล้ว ดูเลือด ดูเลือดตัวเองดิ200ขนาดนี้ก็เงียบกันมากเลยจริงจังมาก เพราะเล่นหมดจัดอันดับนะ เอาแบบ
โดดลงมาทำไม ลุงนี่เขา
บันไดนี้ <laughs> เขาจะ
ห้าวจัดทำเป็นวัยรุ่นเนี่ยคนแก่นี่ AK
อุ้ยเพื่อนเลื่อนรถ
และก็ยา
มีเหรียญปะเพื่อนเลื่อนรถน่ะ
เหรียญมีอยู่300ครับ ของลุงมีเหรียญ 300
เตรียมตัวชุบ เตรียมตัวชุบเพื่อนได้เลย
ซอกเล็บมีเท่าไหร่ครับ
มี2เหรียญค่ะ
2เหรียญ
เอ้าเพื่อน เดี๋ยวเปิดไมค์เอง เพื่อนอย่าเพิ่งออกนะเดี๋ยวชุบ อย่าเพิ่งออก ว้าวเลโซนไปไม่ได้ เดี๋ยวไปเจอกันในบ้านนะเพราะเลโซน ขาดอีกเหรียญเดียวเพื่อน
ครับยังมีอยู่3 เหรียญ
มาลมเหรียญ
เดี๋ยวอยู่ไหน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 
แป๊บนึงเลโซน
นี่ไง
อย่าไปให้เพื่อนนะ
เพื่อนไปแล้วเพื่อนไปแล้ว
เพื่อนจะชุบเหรอ
ไม่แน่ใจ
ไม่เพื่อนไม่ชุบเพื่อนวิ่งถอย เฮ้ยมีคนชุบ
ชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้ว
มีคนชุบตรงวงชุบ
ไม่เป็นไรเพื่อนชุบแล้วชุบแล้วเพื่อนชุบแล้วมันเลสโซนไปไหนไม่ได้ กำลังไปกำลังไป
ไปได้เลโซนมาเลโซนหายเยอะ
กำลังไปกำลังไปกำลังไปมันหายแล้วมันออกจากนอกวงชุบแล้ว
เดี๋ยวยิงต้านไงมันก็เลยออก นู่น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  อยู่ในโรงเรียน ข้างหน้านี่อ้าว
เสียงรถ
มีคนขับรถค่ะ
ข้างหลัง
ตรงเพื่อนเพื่อนจัดการไหว2 1คนเอง
ก็ไปช่วยกันดีกว่า ไปช่วยกันดีกว่าอย่างน้อยเข้ามา 2-3 คนน่ะช่วยได้
ศัตรูหาย อุ้ยเป่าสาม เจอเป่าสามฟรีฮะ
เดี๋ยวขอปรับ scope ใส่นู่นใส่นี่ก่อน ปั๊บปั๊บปั๊บ scope 4แล้วนี่อันนี้ก็ scope 4อยู่แล้วนี่
อุ้ย ได้กลับระเบิดมาด้วย
ทุกคนต้องออกมา คือเนื่องจากเราเล่นโหมดจัดอันดับนะฮะเราคือไม่จำเป็นต้องแลกนะครับ ซุ่มได้ก็ซุ่มที่สำคัญคือเหมือนที่ลุงเคยพูดอะ ไม่จำเป็นจะต้อง เข้าไปบวกอะไรมากมายนะฮะ ดูใกล้ๆเพื่อนไว้ดีกว่าเพราะลุงไม่ใช่คนเก่ง49 เมตร นี่สวย ส่วนอีก2คน132กับ173เมตร แหมก็เกินไป คนหนึ่งกำลังไปรวมอยู่ฉะนั้นเราไปด้วย
อยู่รวมกันไว้
โอเคกำลังไปครับกำลังไป
อยู่รวมกันไว้
กำลังไปครับกำลังไป
มีเหรียญเท่าไหร่ละ
เหรียญมีอยู่3นะครับไม่เพิ่มขึ้นเลย
เหรียญมีอยู่7นะ แต่ที่อยู่2เฮ้ยอะไรอะ ใครฟันอะไรอะ เอาเพื่อนฟัน เอ้ามีคน
เดี๋ยวมีคนเหรอ
ดาว
วงไหนนี่
วงหนึ่ง โอ้โหเพื่อน ไปเลยไปเลย เดี๋ยวชุบเพื่อนนอกวง มียาเยอะ ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวชุบเพื่อนนอกวงเอง
โอเค พ้นละ
มีเหรียญเยอะ มันดาวแล้วด้วย
ศัตรู
ดาวแล้ว
ดักรอนะครับดักรอไว้เพื่อช่วยเพื่อน
วงไกลมาก วงหยุดแล้วเหรอ
ไกล โอ้โหวงไกล วงหยุดแล้วแต่ว่าวงต่อไปคือไกลมากนะฮะ
หยุดแล้ว
โอเคครับประสบความสำเร็จ
เฮ้ย
ไป
เข้าวงแล้วเข้าวงแล้ว200 คน
อยู่ไหนกันอยู่ไหนกันอยู่ไหนกัน
เดี๋ยวจะไปข้างหน้านะไปอยู่กับเพื่อนเพราะเพื่อนจะมาข้างหน้านี้แหละ โอ้ยมันไม่ตายสักทีอ่ะ เมื่อกี้ยิงคนดาวนอกวงนะว่ามันจะตายวงแต่มันไม่ตาย มีเอเคอยู่ตรงนี้ค่ะ
ยังลุงได้อยู่ครับ AK ใช้อยู่
โอเค
ลุงใช้ AK อยู่ และตอนนี้เหรียญเพิ่มเป็น11เหรียญแล้วครับ
เหลือ3เหรียญเพราะชุบเพื่อนไปเมื่อกี้
ดีแล้วครับ
เพื่อนชอบฟันตลอดเลยตกใจหลอนหมด นึกว่าคน
ก็จะ
เอ้า เพื่อน
เข้าไปบวก
ไม่บวกเลยเหรอ
เอามันมี2ตัวลุงคิดว่ามีตัวเดียวก็เลยเข้าไป ขอโทษครับมาตาย
ตายหมดนี่ครับ
ตายหมดที่
กี่คลิปแล้วเนี่ย